สวัสดีครับชาวไทย วันนี้เราจะมาอัปเดตของเดือนนี้นะครับ ก็คือผมจะสรุปง่ายๆให้หลายๆคน ก็จะเป็นเรื่อง general ทุกอย่างของเกม State of Survival ในเดือนนี้กับต้นปีหน้าครับ อย่างแรกเลยที่ทุกคนถาม รัฐหนึ่งถึงสองร้อย จะโดน จับรวมนะครับ อันนี้ของจริงก็ มากกว่า สอง รัฐแน่นอนสำหรับคนที่โดนจับรวม สอง รัฐไปก็ เสียใจด้วยนะฮะ สงสัยคงเลิกเล่นไปไม่ได้มาดูแล้วฮะรัฐหนึ่งถึงสองร้อยตอนนี้เขาจะจับกลุ่มเข้ามา ผมได้ลองไปแยบๆดูแล้ว อาจจะได้ รวมรัฐแบบ ในกลุ่มมิโก้คืออย่างต่ำฮะ แล้วก็ ที่มากกว่านั้นเนี่ยก็คืออาจจะเป็นเหมือนตอนที่ skin event ของวาเลนเอ้ยของ ฮาโลวีน ซึ่งมีประมาณอยู่สิบรัฐมารวมกันอยู่ในนั้นนะฮะก็คืออาจจะเป็นกลุ่มนั้นหรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มเล็กหรือกลุ่มใหญ่ก็อันนี้เดี๋ยวเขาตอนนี้เขายังไม่ออก plan มาว่าจะหกหรือสิบ สิบหรือสิบสองอะไรเงี้ยฮะก็คือเขายังเขายังไม่ออก plan มา อ่าอันนั้นนะครับอย่างแรก อย่างที่สองครับอซูไอ อซูนเทนไฮส์ไอ ที่มันเก็บแก๊สบ้าดีเดือดได้เล่นครั้งเดียวฮะ อันนี้นะครับจะกลับมา ภายในปีหน้า เอ่อ ซึ่ง สำหรับสายฟรีแล้ว <laughs> ถ้าถ้ามันมานั่งแก้ตอนนี้แล้วสายฟรีอาจจะใช้ เทคนิคในการจอดไว้เฉยๆหนึ่งชั่วโมงไม่ไม่ได้นะครับแต่แต่เดี๋ยวรอรอดูกันเพราะจริงๆแล้วคงต้องมี test อีกรอบหนึ่งนะฮะ ครับต่อไปครับ ตอนนี้กำลังจะมีเกมใหม่ที่เขาจะแนะนำในซีซั่นสี่ของ Migo Yit นะฮะ ก็คือ ในซีซั่นสี่เนี่ยเขาจะคือเราจะเข้ากลุ่มเข้าไปอยู่ใน map ด้วยกัน ก็คือ เขาเรียกว่า Mining Mayhem นะฮะก็คือจะออกมาครึ่งปีแรก ซึ่งแบบ แม่งหนึ่งถึงหกเดือนอะคือไม่รู้ไม่รู้ว่าอ่าคุณหรือผมยังเล่นอยู่หรือเปล่า ฮะ แต่คือเอ่อ Mining Mayhem อันนี้คือจะเล่นทั้งหมดเจ็ดวันครับหกวันแรกก็คือจะไปโดดไป random แล้วก็เก็บของเก็บของเก็บของของสร้างสร้างเมืองแล้วก็ วันสุดท้ายถึงจะตีกันฮะ อันนี้ความเข้าใจ น้อยมาก เพราะว่าผมยังมองไม่เห็นภาพว่าอันนี้คือเขาต้องการจะ ทำอะไร ผม ผมฟังดูแล้วเหมือนกับ เกม Infinity Kingdom มันอาจจะไป copy ไอ ไอเดียเข้ามาแล้วมามาแก้ แต่คือฟังดูแล้ว ไม่ไม่ค่อยน่าสนใจฮะ แต่ก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ อันต่อไปครับฮีโร่ที่จะกลับมา คือฮีโร่แว็กโก้ นะครับแว็กโก้เนี่ยจะกลับมาเร็วๆนี้ แต่ Daryl Daryl Dixon เนี่ย เพราะมันเป็น copyright ของ The Walking Dead ฉะนั้น จะยังไม่กลับมาเพราะว่าต้อง <laughs> ทางเกมคงต้องเสียตังค์เพิ่มนะฮะ ฉะนั้นอันนี้หมายความว่าต่อไปเนี้ยโจ๊กเกอร์ก็มีเวลาที่ limit ที่เราจะได้ในการซื้อ ถูกไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยเราควรจะ เราควรจะซื้อไหม หรือว่าเราควรจะฟาร์มให้เยอะที่สุดแต่ฟาร์มให้เยอะที่สุดเนี่ยผมฟาร์มฟาร์มอยู่แล้วครับโจ๊กเกอร์ แต่คือ ซื้อไม่ซื้อนี่คืออีกเรื่องนึงฮะแต่คือจริงๆแล้ว skill มันแข็งแรงแข็งแรงพอตัวเลยฮะ คือเป็นตัวที่น่ามีเก็บไว้เลยดีกว่า เพราะว่ามันอยู่กับเราตลอดไปตัวนี้พูดง่ายๆครับแล้วก็ต่อไปครับลงอ่างน้ำเขาพยายามจะ match up นะครับ ให้ มันดีขึ้น หลังจากอาทิตย์ที่แล้ว <laughs> ไม่ต้องอาทิตย์ที่แล้ว ปีที่แล้วก็ได้ฮะ ผมโดนไปห้าหมื่นเจอ เจ็ดหมื่นเก้ามั้งฮะ ซึ่งแบบ มันก็รู้ๆกันอยู่ match มันออกมาเป็นอย่างนั้นก็นะ เขาบอกเขาจะทำให้ดีขึ้นครับ ต่อไปก็จะมีไอ ถ้าถ้าใครได้เล่น ลงอ่างเนี่ย แล้วเวลาแรลลี่ไปแล้วไปตี ตึกออกมาเนี่ย มันจะมีน้ำกระเด็นออกมาสามชิ้น น้ำสามชิ้นเนี่ย คือถ้าเก็บปุ๊บเนี่ย มันจะได้แต้มเยอะมาก ฉะนั้นอ่ะคนทุกคนต้อง on point ก็คือหมายถึงว่า เฮ้ย จะชนแล้วนะ แล้วต้องโดดไปแล้วเก็บน้ำทันที อันนี้นี่คือสำคัญมากนะครับ เขาพยายามจะ fine tune ให้มันดีกว่านี้ เพราะว่าแบบลองพูดว่าเราเกมมันสูสีกันอยู่ใช่ไหมฮะ แต่คือพอตอนจบเนี่ยแรลลี่ไปตีเหลืออีกประมาณ สิบห้า วิ น้ำกระเด็นออกมา อีกทีมนึงโดดเข้าไปเก็บน้ำ จบเพครับ อีกทีมนึงชนะ อันนี้คือเกิดขึ้นหลายหลายรอบในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็คือคนก็โวยครับ ต่อไปครับ เขาจะต้องการทำให้ ฝูงผู้ติดเชื้อ ดีขึ้น นะฮะ เพราะว่าอย่างที่หลายๆคนรู้จัก ในพวก ทีมผมเองเนี่ย ผู้พวกผู้ติดเชื้อเนี่ย พวกนี้เนี่ย เป็นอีเวนท์ที่ใช้เวลา สี่สิบ นาที แล้วก็ค่อนข้างน่าเบื่อก็คือเอาเอาทหารแล้วไปส่งไปให้ไปส่งเข้าไปในเพื่อนนะครับ ส่วน จริงๆแล้วแต่คือความสนุกมันไม่มี คือไปนั่งไปนั่งทาสีแล้วก็นั่งมองให้สีมันแห้งเนี่ย มันยังสนุกกว่านั่งเล่นหอดนะฮะ ก็คืออันนี้เขาก็อยากจะทำให้ดีขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน ก็จะเป็นครึ่งปีแรกนะครับ ตอนนี้เขาไม่บอกว่าเป็น quarter หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่แม่งบอกว่าครึ่งปีแรกกับครึ่งปีหลัง ก็คือ <laughs> ก็คือหนึ่งหกหกเดือนแรกของปีหน้านะฮะ ก็ อันนี้เราก็ cover ไปจนหมดแล้วนะครับ ถ้ายังไงก็ฝาก ติดตามอยู่เหมือนเดิมแล้วกัน แล้วก็ ถ้า มีอะไร ข้องใจอะไรพวกนี้ฮะ คือจริงๆแล้วหลายๆคนเข้ามาใน Discord ผมมาได้ความรู้มาก มีคนมีแต่มีแต่คนมีความรู้ สามารถตอบคำถามได้ทันที ผมแนะนำฮะว่าให้เข้ามาอยู่ใน Discord เพราะว่ามัน จะช่วยตัวคุณเอง ซึ่งบางทีผมอาจจะตอบคำถามคุณไม่ได้อยู่แล้ว แต่แต่คือเข้ามาถามใน Discord อย่างเงี้ย มี เจ บี อย่างเงี้ย มีป้าอย่างเงี้ย มีโอ้ มีคนเอ่ออีกคนนึงชื่ออะไรไม่รู้แต่ก็หาชื่อ เอ บี ดี อ่า <laughs> ก็ เขาก็ สามารถช่วยให้คำตอบของคุณได้ในทันทีที่อยากรู้ เพราะว่าแต่ละคนก็คือเล่นเกมมานานพอสมควรแล้วนะครับ จบตรงนี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่ปีหน้าก็ขอให้ Merry Christmas แล้วก็สวัสดีปีใหม่นะครับ